แล้วก็มาเริ่มการถอดนะครับผมไม่เคยทำสักที เป็น รถคันนี้ก็ครั้งแรกที่ทำ ตัวนี้มันก็หลวมไปแล้วตั้งแต่เราทำมา ก็ยังไม่เคยปรับปรุงเลยไม่เคยเปิดดูเลยแหละง่ายๆแล้วก็ต้องมา ลองดูนะครับ อย่างนี้ก็หลวมไปหมดเลย ตัวนี้เป็นช่อง ต่อแต่ก่อนมันจะเป็นไอ้ ช่องที่เสียบต่อบุหรี่ แล้วก็ มาแล้วได้เปิดแล้วเราก็มาจัดบูรณาการไม่ใช่จับปรับแปลงปรับปรุงซ่อมแซม ว่ะแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมันจะง่ายกว่าไหม นี่ไง นี่ไงแล้วก็เอามาทำข้างนอกนี่ไง ผมก็ นะ ก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็เริ่มทำกันเลย ต้องใช้ ปลดสลักนิดนึงนะครับนั่นได้แล้ว แล้วก็มาดูนะฮะ ช่องจุดบุหรี่ของเราทำยังไงมันจะแน่น ทำยังไงมันจะ ไม่ จะโอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ช่องนี้ไว้ต่อไฟชาร์จแบตเตอรี่ได้ เมื่อเราก็ไม่ได้มีการสูบบุหรี่แล้วล่ะ ส่วนหน้าเราก็มาทำการถอดนะครับถอดก่อนเลย ถอด <coughs> ยึดตัวเดิมออกมาก่อนนะฮะ ไอ้กองไฟฟ้า ชื่อ นัดก็ออกมาครับเก็บให้เป็นที่นะครับ แล้วก็จะ เหลือจะขาดเหลือจะเกินหรือจะ หายก็จะลำบากนะครับ เดี๋ยวหาว่าใส่ไม่ครบอีก ญี่ปุ่นทำเกิน โอ้ไม่ออกแม่เจ้าแน่นจังเลย ได้ครับ ตัวหนึ่งอยู่ไหน เชื้อ โอ้ได้แล้วครับสองตัวก็ออกนะฮะฝุ่นเพียบเลยครับ ต้อง กด โอ้โห ฝุ่นตรึมฝุ่นตรึมครับงานนี้ ก็ถอดตัวเดิมออกมานะครับ ถอดตัวเดิมออกมาเลยนะครับนี่ฮะ ถอดตัวเดิมออกมาเลย ตัวนี้เป็นสาย USB นะครับ สาย USB เดิมของมันนะครับมันจะเข้าไปทางนี้ นี่ฮะนี่ครับนี่ครับมันมาทางนี้ครับ โอ้ มันไปทางนี้ครับ มันเข้านี่เลยครับ แล้วผมจะทำยังไงกับมันล่ะครับ ลองดูก่อน โอ้ ก็ ไม่ได้ใช้กัน ครับปักดาว ช่องนี้มันเป็นช่องไฟหลอดไฟนะครับเนี่ย ว่ะ แล้วเขาทำไมถอดหลอดไฟออกไปอ่ะธรรมดาเปิดตัวนี้ออกมาปั๊บ ไฟมันจะติดนะครับ มันเป็นไฟเก๊ะ หลอดจะขาดหรือเปล่าเช็คดูก่อนนะครับสักครู่ ตัวนี้ธรรมดามันต้องใช้ได้เปิดยังไงกันล่ะนี่อ๋อนี่ไง นี่ คนออกแบบก็สุดเจ๋งจริงๆเลยคิดได้ยังไง นะฮะ ผมว่าน่าจะหลอดขาด โอเคเดี๋ยวขอ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าเจอกันตอนติดตั้งต่อสายนะครับโอเคครับผมก็ทำการถอด ตัวเดิมออกมานะฮะนี่ตัวเดิม ก็ถอดออกมาแล้วฝุ่นเพียบเลย แล้วก็ทำความสะอาด นะฮะ เครื่องดูดฝุ่นเราก็ไม่ได้เอามา อยู่บ้านคุณย่านี่ก็ไม่มีเครื่องดูดฝุ่น ไม่เป็นไร แล้วก็เอาผ้าเช็ดถูถูถูข้างในทำความสะอาดให้มัน โอเคเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันก็คือรถเราเองแล้วก็ทำเองแล้วก็ ทำความสะอาดมันแต่ถ้าไปให้ร้านทำก็อย่าหวังนะครับว่าเขาจะทำความสะอาดให้เราดูสิครับ ฝุ่นตรึม เราก็ทำเองเราทำเองเราต้อง นิดนึงละเอียดนิดนึง ก็ดูตัวไหนมัน เสียมันพังช่องแอร์ ดูให้มันเรียบร้อย โอเคจากนั้นมานะฮะเราถอดออกมาแล้วเรียบร้อยเครื่องเสียงตัวเดิมนะครับ แล้วก็ ตัดไฟนะครับตัด พวกไฟเดิมของเขาออก นะฮะ แล้วก็ตัดไฟเดิมของเขาออก เราก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นสายไหน สายอะไร ตัดออกทีละเส้นทีละเส้น เพราะว่าสายแต่ละสายอ่ะ ดูนี่ ดูนะครับ สายแต่ละสายอ่ะ สีม่วง สีม่วงเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ สีม่วงคาดดำนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกัน ส่วนมากสายพวกนี้จะเป็น มันจะมีซ้ายขวาซ้ายขวาของเขาเนี่ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องเช็คอีกรอบนึง บางสายมันก็เหมือนกัน สายสีน้ำตาลไว้ทำอะไรผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวผม ดูแล้วผมจะบอกตอนนี้ก็ตัดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตัด จุดเดิมออกมาก่อน เคลียร์ออกมาก่อนให้หมด เมื่อเราเคลียร์ออกมาฮะแต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็มาปอกสาย ปอกสายเพื่อจะ เชื่อมต่อ นะฮะ นี่คือปลั๊กเดิมของเขา ซึ่ง มันจะใช้ไม่ได้กับปลั๊กตัว ที่มากับเครื่องใหม่นะฮะ ก็ต่างกันเยอะเลย ตัวนี้เขาจะทำมาให้ปอกสายมาให้นะเราแค่หัก แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ทำการบักกีได้เลย แชวบนะฮะง่ายไหม แต่ตรงนี้เราต้องมาปอกเอง นะฮะ ก็คือพวกสายออกมาเสร็จแล้วก็เราก็ต้อง ตัด ฟิล์มหด ตัดฟิล์มหด ตัดฟิล์มหดเข้าไปเสียบเข้าไปเพื่อเราเมื่อเราเชื่อมสายพวกนี้เสร็จ เราก็จะใช้ฟิล์มหด เก็บ รายละเอียด ถ้าเราจะใช้พวก เนี่ยเราใช้พวก เทปพันสายไฟเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่ มันไม่ work อะเท่าไหร่เพราะว่ามันมีอายุนี่ฮะมันเปื่อยออกมามันก็จะหมดอายุมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ฮะสายมันก็จะ เทปมันก็จะสึกมันก็เสื่อมคุณภาพไป มาเริ่มปอกสายกันเลยอย่างแรกคัตเตอร์อยู่ไหน อุปกรณ์นี่จริงอ่ะมันมีเยอะนะหลายอย่าง มาไม่หมด ปอกสาย ผมก็งูงูปลาปลานะครับช่างไม่ใช่ช่างโดยตรง เรียนจบบัญชีมาเรียนจบการตลาดมานะฮะ เกือบขาดเลยแม่เจ้า ปอกแรงเกิน มันไล่ปอก แล้วปอกสายอะไรเสร็จแล้วก็ เจอกันต่อใน ข้างหน้าครับโอเคครับผม